สวัสดีครับณัฐแทรกเตอร์วังสามหมออุดรธานีครับ กับวันนี้นะครับก็กลับมานะครับกับคูโบต้านะครับ L3408 นะครับมารีวิวการทำงานนะครับมาแนะนำนะครับการทำงานให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น 34 แรงม้านะครับเครื่องยนต์ 3 สูบนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเป็นพวงมาลัยแบบ power นะครับเป็นรถนะครับที่เหมาะกับคน มีงบน้อยหรือคนที่เริ่มต้นนะครับใช้รถนะครับเป็นครั้งแรกนะครับอยากมีรถเป็นครั้งแรกนะครับก็ตัวนี้ก็เหมาะเลยนะครับตัวนี้นะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 220,000 บาทนะครับจะได้อุปกรณ์นะครับมีใบมีดในดินหน้านะครับแล้วก็จะเป็นผานพวน 5 ใบนะครับวันนี้ช่างณัฐนะครับจะรีวิวแล้วก็แนะนำการทำงานนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันนะครับท่านใดที่สนใจนะครับรถคันนี้นะครับเราขายเฉพาะเงินสดนะครับเท่านั้นนะครับไม่มีการผ่อนไม่มีการดาวน์นะครับท่านใดที่สนใจก็สามารถมาดูรถได้นะครับร้านเราตั้งอยู่ที่อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีนะครับมือกล้องพาลูกค้าเดินชมนะครับตัวนี้นะครับได้เปลี่ยนอะไรไปบ้างนะครับยางหน้านะครับเราเปลี่ยนไปใหม่นะครับ1คู่นะครับยางหลังอีก1คู่นั่นหมายความว่ายางใหม่ทั้ง4เส้นนะครับ ตัวนี้นะครับ จะมาพร้อมกับผานพวนนะครับ5ใบนะครับเป็นใบ22นิ้วนะครับ สวยๆทั้ง5ใบนะครับส่วนแขนหลังชุดท้ายนะครับ เราเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแขนกลางโซ่ข้างนะครับแขนปรับตั้งซ้ายขวานะครับและเพลา PTO นะครับตัวนี้เต็มนะครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับงานทำไร่ไถสวนตัดหญ้านะครับสำหรับคนที่ต้องการเอาไว้เบาแรงนะครับมาดูสีสันนะครับตัวนี้เก็บสีใหม่รอบคันนะครับพร้อมแถมท่อลั่นทุ่งให้ นะครับหลังคาเราเปลี่ยนใหม่ครับ รถคันนี้นะครับใช้งานอยู่ที่ 2,000 กับ 32 ชั่วโมงนะครับ 2,000 กับ 32 ชั่วโมง นะครับเป็นรถ 3 สูบนะครับ2เพลานะครับดูแลรักษาง่ายครับนะครับเติมน้ำมันอย่างเดียวขับได้เลยนะครับส่วนระบบต่างๆนะครับเราเช็คให้พร้อมใช้ทุกระบบอยู่แล้วนะครับและคันนี้นะครับส่งฟรี300 กิโลนะครับเชิญชมรีวิวการทำงานนะครับของ34แรงกัน ก็ขึ้นมานะครับก็ ห้องโดยสารก็ค่อนข้างที่จะโล่งนะครับสบายๆนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์หลักนะครับ1 2 3 4แล้วเข้าตรงนี้ส่วนเดินหน้าถอยหลังเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นเกียร์ช้านะครับมือกล้องยืนตรงนั้นก็ได้ตัวนี้มันจะเป็นเกียร์ช้านะครับเป็นระบบนะครับ8เกียร์เดินหน้า4เกียร์ถอยนะครับซึ่งจะเดินหน้าเร็วนะครับแต่เวลาถอยหลังเนี่ยเราจะถอยช้าทำยังไงถึงจะให้ถอยหลังกับเดินหน้า smooth เท่ากันนะครับเราใช้เกียร์นะครับในการที่เราใช้งานเนี่ย4 low เลยนะครับ4 low นะครับก็คือแล้วก็4 low หน้า4 low หลังนะครับประมาณนี้นะครับอ่ะดูรีวิวการทำงานครับ เครื่องติดง่ายครับ ตัวนี้เป็น four wheel นะครับที่ผมดึงนะครับเป็น four wheel เกียร์หน้านะครับ ใบมีดนะครับ ขึ้นลงเร็วนะครับ หางครับ ระบบยกปกตินะครับ ระบบไฟเราไล่ให้ครบนะครับเรียบร้อยนะครับ พวงมาลัยนะครับ power นะครับ ยางหน้าก็จะแบนๆหน่อยนิดนึงนะครับ ผมใช้นะครับในเกียร์ไถก็คือเกียร์4 low นะครับในการไถครั้งนี้นะครับ ก็อาจจะไม่ได้ลงลึกเท่าไหร่นะครับฐานไถนะครับเพราะว่ามันฝุ่นนะครับพี่น้อง นะครับค่อยๆไปนะครับเพราะว่าฝุ่นนะครับ ครับเป็นเครื่อง3สูบนะครับ2เพลาโฟวินนะครับ34แรงม้านะครับ การทำงานก็จะประมาณนี้นะครับโฟวินนะครับ ระบบนะครับใช้งานได้ปกตินะฮะ อันนี้จะเป็นการดันกลับนะครับ อันนี้เราไปไม่เร็วนะครับเพราะว่าฝุ่นนะฮะ ทีนี้จะเป็นการถอยนะครับ ถอยก็จะประมาณนี้ครับถ้าเท่ากันนะฮะ ท่านใดสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับที่ 0918611191 นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรก็063นะครับ3130447นะครับเราขายเฉพาะเงินสดนะครับอย่างเดียวเลยนะครับ โฟวินนะครับ โฟวินทำงานปกตินะครับดูล้อหน้านะฮะ ทีนี้จะเป็นการต่อเกียร์นะครับช่างนัทจะต่อเกียร์ให้ดูว่าเกียร์มีหลุดไหมนะครับเกียร์หนึ่งนะครับ เกียร์1 โลนะ2 โล 3 โล 4 โลครับไม่มีหลุดนะครับเกียร์นะฮะ ทีนี้จะเป็นการวิ่งเกียร์ high นะครับ นั่งดูอยู่บ้านนะครับเหมือนเราได้มาดูรถอยู่ที่ร้านเองนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ high นะครับเราวิ่งที่2 high นะครับรอบจะเร็วหน่อยนะครับ ครับ ประมาณนี้นะครับ34แรงม้านะครับท่านใดที่สนใจนะครับหรือจะจับจองเป็นเจ้าของนะครับก็สามารถโทรติดต่อสอบถามมาได้นะครับ รูเพลาปั่นท้ายนะครับเพลา PTO มือกล้อง นะครับปั่นตัวตัดหญ้าได้สบายๆครับตัวนี้นะครับ เพลา PTO นะครับ ลูกปืนล้อนะครับคานหน้านะครับเราเช็คให้แล้วเรียบร้อยนะครับแน่นๆนะครับสายไฮดรอลิกนะครับเปลี่ยนมาใหม่นะครับเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยนะครับแป๊บใหม่นะครับ ลูกหมากนะครับตรวจเช็คให้เรียบร้อยนะครับ แน่นๆนะครับดูน้ำหม้อน้ำ แบตเตอรี่นะครับเป็นของ GS นะครับแบตใหม่นะครับ น้ำยาหม้อน้ำเติมให้เรียบร้อยนะครับ น้ำนะครับไม่มีฟองอากาศนะครับไม่ดันนะ เดี๋ยวเอาจี้ไว้ก่อนครับ นะครับ สมบูรณ์นะฮะมาดูเครื่องนะครับ เครื่องไม่มีไอออกระบายนะครับ เห็นไหม เห็นเปล่า โอเค นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคูโบต้า L3408 คันนี้นะครับราคาที่ 220,000 บาทนะครับเราขายเฉพาะเงินสดเท่านั้นนะครับส่งให้ฟรีนะครับ300 กิโลเมตรแรกเลยหรือว่าไกลกว่านั้นนะครับก็ลองโทรมาคุยรายละเอียดกันได้ต่อรองกันได้ครับช่วงนี้นะครับจัดของขวัญปีใหม่นะครับให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับเพื่อเอารถนะครับไปใช้งานนะครับในไร่ในสวนในนานะครับยุคนี้เศรษฐกิจนะครับข้าวยากหมากแพงนะครับก็ซื้อรถมือ2ก็พอใช้แล้วครับไม่ต้องไปถึงมือหนึ่งนะครับกว่าเราจะไปผ่อนไปดาวนะครับต่างๆนะครับเงื่อนไขมันเยอะนะครับเรามีเงินแค่นี้เราก็เอาแค่นี้นะครับประมาณนี้นะครับท้ายคลิปฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวนัดมีรถมารีวิวนะครับให้ลูกค้าได้ชมกันอีกหลายๆคันเลยขอบพระคุณมากครับ